เรามา UpdateStock รถทั่วไปที่ไม่ใช่กลุ่มรถยุโรปกันบ้างนะคะ รถมือสองคนเชียงใหม่ UpdateStock เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่คันนี้เลยค่ะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี นะ Honda Civic เอฟ ซี ของเราคันนี้จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาค่าตัวน้องเหลือแค่เพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ อันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะ แล้วก็เป็นรุ่น เอฟ ซี เนาะใครที่แบบอยากได้ เอฟ ซี อยู่นะ อันนี้ได้เลยนะ ด้านหลังนะคะ เป็น feel เหมือนทรงแบบแฮชแบ็กนะ ได้นะ มันสวยนะ สีลูน่านะคะสีน้ำเงินน้ำเงินออกดำๆนะคะ ใครที่แบบอยากได้สีพิเศษคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อีกคันนึงค่ะ ไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงก็คือ Honda Accord นะคะ อันนี้เป็นรถแรกลูกค้าเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี ค่ะ คันนี้ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า เปลี่ยนเกียร์ให้ลูกค้าลูกใหม่ทั้งอันเลยนะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบ รถ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้น หกพันสามร้อย บาทค่ะ ขยับมาดูคันนี้กันบ้าง Honda ซี อาร์ วี นะคะ เรามาดูที่ตระกูล Honda กัน ซี อาร์ วี ตัวนี้เป็นรุ่น สองจุดห้า ไม่ใช่ สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ อี แอล นะคะ หนึ่งร้อย สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าจดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบสาม เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ราคาค่าตัวน้องเหลือแค่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพันสองร้อย บาทค่ะ อ่ะ ไปดูข้างหลังกันบ้างนะคะ Honda เหมือนกัน เราจะเข้าตระกูล Honda กันก่อนนะคะ Honda Civic เอฟ ดี นะคะ หรือว่า Civic จานบินของเรา ตัวนี้ลดราคาค่าตัวน้องนะ เหลือแค่เพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จดทะเบียนเมื่อปี สองพันแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อเงินสดเดี๋ยวลดให้ได้อีก บอกว่าดูจากใน YouTube หรือว่า Facebook มาแล้วก็แอดไลน์หามินได้เลยค่ะ เดี๋ยวมินลดราคาพิเศษให้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ จดทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขยับมาข้างๆ ดู Eco Car กันบ้าง Eco Car คันนี้นะคะ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี ค่ะ ราคาค่าตัวน้องนะคะ อันนี้แถมคันเร่งไฟฟ้าไปให้ด้วยนะ ตัวนี้จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบสาม นะคะหรือว่าปี ห้าหก เนาะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ แล้วก็ไม่อืด ไม่อืดเหมือนเดิมแล้วนะ มิ้นติดคันเร่งไฟฟ้าให้คันนี้เนี่ย เหยียบปุ๊บมาปั๊บไม่ต้องรอรอบนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้า แต่ยังประหยัดน้ำมันเหมือนเดิม เพราะว่าเราทดสอบใช้งานจริง คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆ อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร และห้องโดยสารกว้างพอๆกับ Vios เลย ก็คือประหยัดแล้วก็คันเร่งเนี่ยตัวนี้แถมให้ลูกค้าไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็ล้างสต็อกเหมือนกันคือ Honda City City คันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ แสนเจ็ด ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อเงินสดเดียวลดให้อีกนะคะ ขออนุญาตโละสต็อกเลย อันนี้อีกคันหนึ่ง Mitsubishi Mirage นะคะ เล็กๆกระทัดรัดสำหรับใครที่ชอบขับรถเกียร์ธรรมดา ตัวนี้ค่ะเป็น Mirage เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ราคาค่าตัวน้องเหลือแค่ หนึ่งแสนเก้าห หมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเงินสดเดี๋ยวลดให้อีก แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าดูจากใน YouTube หรือว่า Facebook มาลดให้พิเศษสุดๆไปเลยขอแค่แคปแล้วแอดไลน์หามินนะคะ at k h o n c m ค่ะ แอดไลน์มาหาได้เลยนะคะ เดี๋ยวลดราคาให้พิเศษสุดๆสำหรับคนที่ติดตามใน YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ช่องทาง TikTok ของเรานะคะ ขอแค่แคปและแอดไลน์หามิน at k h o n c m ขยับไปดูไซส์ใหญ่กันบ้าง เอส ยู วี ของเรา พี พี วี ของเรา รถไซส์ใหญ่นะคะ มีตัวไหนกันบ้าง เมื่อกี้เราดู ซี อาร์ วี ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูคันนี้หน่อย เริ่มต้นที่นี่เลย Eco Sport ค่ะ Eco Sport คันนี้นะคะ ก็เป็น Ford EcoSport หนึ่งจุดห้า Trend ค่ะจดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อุ๊ย สองแสน กว่าบาทแล้วเหรอ สองแสน กว่าบาทเองนะคะ ตัวเนี้ย สองสองเก้า เฮ้ย ราคาจริงเหรอ เราขาย สามแสน ไม่ใช่เหรอ เหลือแสนแสนกว่าบาท อุ้ยตายแล้วขนาดเจ๊ยังตกใจเองนะคะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้รถแลกลูกค้าค่ะ ลูกค้าเอามาแลกรถกับน้องมิ้นไปเนาะ พอดีสับสนนิดนึงมันมีสองคันสีส้มเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้สีเขาเรียกว่าสีชานมนะ Ford EcoSport หนึ่งจุดห้า Trend จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะคะ เราก็มีเคยทำคลิปแบบเปรียบเทียบกันแล้วว่าสองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงอ่ะมาดูคันนี้เนี่ยไม่น้อยลูกค้าเอามาแลกรถกับมิ้นไปนะ แลกกับรถไซส์ใหญ่กว่านี้ไปนะ เหลือแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาท ตกใจราคาอยู่ว่าเราลดได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอนะคะอ่าขยับมาอีกคันนึงค่ะ เอส ยู วี นะคะ ที่เป็นรุ่นยอดนิยมออกใหม่ล้านหกวันนี้เหลือแค่เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น สองจุดสอง เอ็กซ์ ดี แอล นะคะ ที่จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบแปด หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง ตัวท็อปสุดในรุ่นออกใหม่ล้านหก Full Option เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนเครื่องมาให้ลูกค้าแล้วก็คือรุ่นนี้มันมีปัญหาเรื่องน้ำดันทำให้ราคาเขาตก แต่ถามถึงเรื่องการใช้งานเขาใช้งานได้ดีมากๆเลยนะ ตัวนี้เนี่ยก็เจ้าของเดิมเปลี่ยนอะไรมาให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาอย่างดีที่ศูนย์ Mazda ก็ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า เอส ยู วี ที่มีพื้นฐานเป็นแบบรถเก๋ง จาก แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เหลือ เจ็ดเก้าเก้า โอ้โห ตัดใจขายจะยังตกใจในราคาอยู่เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ และอีกคันหนึ่ง Ford Everest นะคะ ใครที่อยากได้ Pick Up Van ที่แบบไซส์ใหญ่แล้วก็ลุยๆสำหรับสายลุย คันนี้ Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium ราคาค่าตัวน้องลดเหลือแค่เพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า กินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องยนต์กลไกและก็การขับขี่เหมือน Ford Ranger เลย แต่ว่าเป็นลักษณะเป็นรถแวนที่นั่งได้ เจ็ด ที่นั่ง และข้างหลังเนี่ยเคยรีวิวไว้ให้แล้วว่ากดพับเบาะ ปรับเบาะเนี่ยง่ายมากไม่ต้องสู้ชีวิต และนี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เป็นสีพิเศษและยอดนิยมก็คือเป็นสีแบบ feel แบบสีน้ำเงินเข้มอ๋อใช่ ถ้าดูไกลๆกลางคืนมืดๆจะเห็นเป็นสีดำนะคะ ก็เป็นสีพิเศษของเขานะ ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ แล้วก็รถ ตู้นะคะที่มีพื้นฐานช่วงล่างเป็น เอส ยู วี ก็คือ Hyundai เอช วัน คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี สองพันเก้า นะคะ ราคาค่าตัวน้องเหลือแค่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจาก ห้าสามเก้า นะ สี่เก้าเก้า เท่านั้น ถ้าซื้อเงินสดลดให้ลูกค้าอีกย้ำนะ เอาไปแบบรับลูกค้าเอ่ยหรือว่าใช้ในครอบครัวก็ดีนะคะ เพราะว่าช่วงล่างพื้นฐานเขาเป็นแบบ เอส ยู วี มันจะแบบนิ่มกว่ารถพวกกระบะนะ ถ้าอยากได้รถตู้ สิบสอง ที่นั่งนะคะ ก็จะมีอยู่ตรงนี้ ใครที่แบบดูอยู่ที่บ้านแล้วก็เล็งอยู่ เฮ้ย คันที่แบบดูอยู่ลดราคาพอดีแล้วมีรถอยากแลก ขออนุญาตรับแลกนะคะ ถ้าเป็นรถที่ลูกค้าใช้อยู่แล้วยังใช้งานได้ตามปกติไม่ชนหนักรับแลกค่ะ ก็ แนะนำให้ add ไลน์หามิ้นก่อนได้เลยที่ไลน์ at sign เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม นะคะ ร้านของเราอยู่ที่เชียงใหม่เส้นเลียบรางรถไฟมาไม่ถูกกด add ไลน์มาได้เลย แล้วก็เขาเรียกว่ากด Google Maps Search มาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดจะมาดูรถหน้าร้านนะคะ ร้านของเราตรงเนี้ยก็เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามาค่ำกว่านั้นแนะนำนัดหมายล่วงหน้าก่อนค่ะ โทรหามินได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่หกสี่ หกศูนย์สี่หนึ่ง กับ ศูนย์หกสาม สี่หกสี่ หกศูนย์สี่สอง นะคะ วันอาทิตย์หยุดนะคะ แต่เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ถ้าเกิดจะมาตอนไหนกลัวไม่เจอให้แนะนำให้นัดหมายล่วงหน้าผ่านทางช่องทางไลน์ของเราก่อนนะคะ at sign เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม ค่ะ